สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี YouTube ช่อง Anuwat Variety ด้วยครับ วันนี้ผมพา มาชมประถมบันเทิงศิลป์นะครับ ทำการแสดงอยู่ที่ ตลาดเย็ดบางพลีครับ นี่ก็ทีมงานกำลังติดตั้ง เวทีครับผม เดี๋ยวพามาชม ระบบ เครื่องเสียงกันครับ ทีมงานก็กำลังติดตั้งเซตระบบฉากระบบไฟกันครับ นี่ ระบบ ตู้ก็จะเป็น รถไฮดรอลิกครับผม เสียงกลางใช้ของวาเทคครับ ตู้เบสก็เป็นของวาเทคเช่นกันครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ข้างละ ยี่สิบสี่ ใบ ฝั่งถนนก็ พามาดูด้านข้างกันครับ นี่ครับดูใกล้ๆ ตู้เบสวาเทค สุดยอดเลยครับ พร้อมทำการแสดงเย็นนี้ สำหรับท่านใดที่ จะลองมาฟังเสียงก็ เนี่ยรอติดตามดูครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น รถมิกเสียงครับผม ลานก็ถือว่าลานกว้างครับ ดินแบบนี้ ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วฝนไม่ตกแน่นอนครับถ้าฝนตกก็เละอยู่ครับ แต่ถ้าไม่ตกก็นี่ โอเคเลยไม่ต้องกลัว สะดุดล้มครับปรับพื้นที่ให้อย่างดี รูปแบบเวทีก็อลังการมากครับ ในด้านฉากก็ จะเป็นในลักษณะอาออก แนวศิลป์ สวยงามครับผม เดี๋ยวเดินไปดูรถ มิกครับ นี่อันนี้เป็น รถมิกครับผม นี่ก็กำลังติดตั้งอยู่ครับ สวัสดีครับพี่ ครับสวัสดีครับ นี่ โอ้อันนี้น่าจะเป็นอ่า ไม่แน่ใจว่ามิกหรือบอร์ดไฟครับใหญ่มากครับ กำลังเดินสาย สัญญาณอยู่ครับ ทุกวันนี้สะดวกสบายแล้วครับเป็นรถมิกไปเลย นี่ สายคอ ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ระบบเสียงวาเทค เดี๋ยวเรามาดู ลำโพงฝั่งนี้กันครับ ตู้วอเทคนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเสียงกลางเนี่ยเขาขายใบเท่าไหร่ไม่รู้ นี่ มองก็ยังอยากได้เลยครับ ที่เห็นใช้อยู่นี่ก็น่าจะตอนนี้น่าจะประถมบันเทิงศิลป์นะครับ ส่วนคณะอื่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ข้างบนก็สาวกันใหญ่เลยครับ เร่งกันเต็มที่ครับ นี่ หน้าตู้ก็ไม่ต้องกลัวครับมี ตู้อยู่ด้านหน้าเวทีเหมือนกันครับ ใช้ของ ดับเบิลยู เอส เอส นี่มีกี่มีหนึ่งใบครับ สองใบ ฝั่งนี้สองฝั่งนู้นสองครับรวมแล้วสี่ใบครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะข้างหน้าไซฟิลหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ทีมงานก็ เร่งเต็มที่ครับผมขึ้น คานไฟหน้าเวทีครับ ทีมงานทำเป็นระบบ ด้านไฟด้านหน้า อันนี้จะเป็นมอนิเตอร์หน้าเวที มีสองตัวครับมอนิเตอร์ ให้นักร้อง เนี่ยส่วนสายฟิวก็จะมี หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่ฝั่งนู้นครับ ทีมงานก็กำลังต่อไฟครับผม เป็นครั้งแรกที่ผมได้ มาถ่ายของประถมบันเทิงศิลป์ครับผม นี่ ปกติไม่ค่อยได้เจอหมอลำคณะใหญ่เท่าไหร่ครับ วันนี้ อยู่ใกล้ ที่อยู่ผมก็เลยแวะมาถ่ายให้ชมกันครับ ฝั่งนี้เขาก็ทำเป็นบันไดขึ้นด้วยเนี่ย น่าจะเป็นแบบอ่าให้ นักเล่นนักเต้นนะครับขึ้นไป แสดงอยู่ฝั่งนู้นมีทั้งสองข้างครับฝั่งนี้ก็มี ยิ่งใหญ่อลังการ แค่ยี่สิบสี่ใบเนี่ยก็จุกอกแล้วผมว่า วอเทคยี่สิบเอ็ดนิ้ว ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเรียกอะไรนะ ตู้คล้ายๆตู้เทอร์โบครับเทอร์โบ ตู้ปิด ใหญ่มากเลย เป็นตู้แฝด เสียงกลางก็เสียงดีครับ ราคาก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ครับผมเนี่ย แต่สวยมากครับตู้ นี่ดูด้านข้างครับ พบกับ ความอลังการ โชว์ตะการตา ชื่อนี้การันตีครับประถมบันเทิงศิลป์ นี่ ลานครับ โอ้รับคนได้เป็นหลายพันอยู่ครับนี่ ครับพามาชมบรรยากาศช่วงติดตั้งอุปกรณ์กันนะครับผม เดี๋ยวช่วงลองเสียงผมจะ มาถ่ายให้ชมกันอีกนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับฝาก กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม